อะไรเกย์ฮะเกย์
ฮะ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 
อยู่ไม่สามารถกันโบสตาเกนโค
ก็มันจะบอก
อูจะบุสกะเว้ยเฮ้
มาคาเต้แม่หมูซามู
อะอะไร
ฮะ
เต้หมูซับอะหมูซับไป
อะไรวะเนี่ยงง
ฮะ
แม่หมูซับ
เข้า
เขาอยากกินหมูสับ
ข้าวผัดหมูซับไปแม่
ใครเนี่ย
เงาเงาคือกูเงาอ่ะ
นายเคลียร์เลย เหงาเหงาอ๋อ
เงา
คือกูเหงา
ตัวอะไรนี่
คือเป็นเงา
อ๋อ
ถ้าแปลภาษาทางการได้ไหมอะ
เงา
แปลภาษาการก็เขาบอกว่าเขาอยากกินแอปเปิลเขาเหงามากอย่างนี้
โอ้ยกูเหนื่อยว่ะ
ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรวะ
แม่ง
เงา คล้ายๆเหงาไหม
เมื่อกี้ฉันเจออสเปเร่กาเซ่อย่างเงี้ย
มันคือตัวอะไรเนี่ย
เขาบอกไอ้กูเหงาอะกูเหงาอย่างเงี้ยด้วย
อ๋อ
มันคือสรุปเขาเป็นอะไรเหรอ
อาจจะเป็นคนบ้าก็ได้
อ๋อ ใช่ไหมเขาพูดคำซ้ำๆเดิมๆแหละกับหมูสับสับแบบอย่างเงี้ย
อื ม แล้วเราพอจะรู้ไหมว่าเขามาจากบ้านไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแล้วเขาก็พูดคำเดียวว่ากูเหงาอ่ะกูเหงาอ่ะอย่างเงี้ยฉันก็เลยไม่รู้อ่ะ
อ๋ออืม เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่ตัวปลอม
เอ๊ะ
บอกชื่อแกมาซะ
เอ๊ะ
อืม อีกแล้วเหรอ
ใครเนี่ย
ใครอ่ะ
ตัวนายอีกคนหนึ่งไง
ไม่ตัว ฉันไม่หล่ออย่างงี้นะ ใครวะน่ะ เอ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เขาทำอะไรของเขาน่ะ
นายโบมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ฉัน
โอ้ไม่น่าเลย
ฉันนึกว่านายแย่งลากได้นะเนี่ย
นายโบมาก นายอยู่ล่างนั้นนายโบไปเลย
เจ็บอกอยู่เนี่ยไม่ใช่ฉันมันใครไม่รู้เนี่ย
อ๋อ อะไรเนี่ย
มองอะไรเนี่ย
พูดความจริงอะเนี่ย
อืม
ฮะ
นมเหรอ
คุณ
อืมคุณเนาะ
เขาพูดว่าไงนะ ตอนท้ายก่อนที่เขาจะไปอะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเหมือนกันอะ
ไม่ ไม่ที่ฉันบอกนายอะกูเลยนะ
กูเหงาเหรอ
สำเนียงอะ
คนใต้
อืม
เจ้านายเป็นคนใต้
ใต้น้ำเหรอ
ใต้น้ำ
ภาคใต้อะภาคใต้
what
you know ภาคใต้
อ๋อ
อืม
ภาคใต้ ภาคที่เหมือนภาคสนามเหรอ
เฮ้ยปวดหัวว่ะ
โอ้โห อะไรอะทำอะไรผิดอะ
อ่ะ
นายรีบลงไปทำไมอ่ะถังขยะนะเหม็นก็เหม็น
เป็นลาวาไม่ใช่เหรอเหม็นได้ไงอะ
เหม็นดิมันทิ้งแต่ถังขยะทิ้งแต่ขยะนี่ นั่นนะถูกต้องอยู่
นี่ออกมาได้แล้วนะ โอ้ยปวดหัว
แต่ฉันไม่เป็นโบเหมือนเจ้านั่นนะ
<laughs>
ใช่เหรอ
ใช่
น่าจะโบก็ได้
โอ้เจ็บยังในโบยังไงเนี่ย
เมื่อกี้ยังเห็นวิ่งพรวดเข้าไปได้เลยมือก็ไม่จับอก
เขาเรียกว่าหนี
อ๋อโอเคโอเค นี่นี่ นี่นี่ โอ้โห
เอ๊ะ
ฉันว่าไอ้นี่มันโบของจริง อ้าวไม่แล้วนี่
อาจารย์ลีโอ
ขี่ฮอมาน่ะ
นี่อะไรเนี่ย
ข้าเอาทำอาจารย์แมทธิวล้มให้หน่อย
บอกไปแล้ว
ทำไมล่ะ
เขาบิดนักเรียนอ่ะเขาบอก